ยางในบางยี่ห้อนะครับ บดนิดๆหน่อยๆนะครับ หัวจุกขาด แต่มีบางยี่ห้อนะครับ มันชอบรั่วรอยต่อ นี่นะครับรอยแยะๆเนี่ย ถ้ารั่วแบบนี้ อย่าไปปะนะครับ เป็นไปได้อย่าไปปะเลยเพราะปะตรงนี้ได้นะครับ รอบเส้นเนี่ยรอยต่อมันยังอยู่ มันก็ยังขาดได้อีกนะครับ เดี๋ยวลองปาดดูว่ามันเป็นรอยต่อจริงไหมนะครับเพราะว่ายางเนี่ยมัน ทำมามันเอามาต่อแล้วก็เชื่อมกันบางยี่ห้อเนี่ยมันเชื่อมมาบางนะครับ นี่ลูกค้าบางคนก็ให้ปะนะครับ แต่ผมไม่ปะแล้วครับ พอปะได้ไม่นานมันจะรั่วได้อีกนะครับนี่นะครับ สังเกตดู ยิ่งถ้าคันไหนใส่ผิดเบอร์มานะครับ ยางผิดเบอร์มายางนอกใหญ่กว่ายางในเนี่ย ต้องสูบให้เยอะมันถึงจะตึงนะครับ แล้วทีนี้ มันก็ทำให้รอยรั่วเนี่ย ปริได้ง่ายนะครับ อันนี้ลูกค้าปะมาจากที่อื่นนะครับเนี่ย ปะแผลนี้ ทีนี้มาหาผมนะครับมันรั่วแผลนี้เนี่ย นะครับรั่วจุดนี้ ผมก็เลยแจ้งลูกค้าไปว่า ปะไม่จบนะครับได้ไม่นานหรอก เพราะว่ารอยต่อยางเส้นนี้มัน ไม่ดี